Healthcare ครับก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับจริงผมอยากจะแชร์ว่าพอดีเราอันนี้อยู่ในธุรกิจนักศึกษาส่วนใหญ่ในรูปแบบธุรกิจอยู่ในรูปแบบของกลุ่ม supply chain นะครับ จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนหลังๆผมจะสรุปให้นะว่ามันเกี่ยว supply chain ยังไงจริงๆทุกอย่างมันเกี่ยวหมดแหละนะครับ เพราะตราบใดที่คุณเกี่ยวกับ demand supply เวลานะครับเงินต้นทุนกำไรเนี่ยรับรองว่าเกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย healthcare เนี่ย disruptive healthcare อันใหม่ๆคืออะไร มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย robot มาเนี่ย หมอเนี่ยน่าจะไม่กระทบถูกไหมฮะ แต่จริงๆแล้วหมอเนี่ยอาจจะเป็นอาชีพแรกๆที่กระทบนะครับ เนื่องจากว่ามีการพิสูจน์แล้วว่าโดยหลายๆบริษัทนะครับผมให้ยกตัวอย่าง IBM Watson มาแล้วกันจริงๆมีหลายบริษัทแหละ นะครับคอนเซ็ปต์ก็คืออย่างนี้ครับ เชื่อหรือไม่ว่าเอาเครื่อง นะครับเครื่องที่ว่า มาเช็คเรียกว่า vital sign หรือว่า ฟังเสียงชีพจรฟังเสียงปอด ฟังเสียงการหายใจวัดไข้วัดความดันนะครับเชื่อหรือไม่ว่าบอกข้อมูลแค่นี้ให้กับเครื่องนะครับ เครื่องสามารถที่จะวิเคราะห์โรคของเรา ถูกถึง 70-80% นะครับอันนี้เป็นความจริงนะเป็น fact ที่ IBM Watson ก็คือ บริษัท IBM ชื่อ AI Software เขาชื่อว่า Watson ครับไม่ใช่ Watson ในอะไรนะซื้อชิ้นที่2บาทหนึ่งเลยนะแต่ว่าบังเอิญชื่อเดียวกันนะครับ มีใครพอจะทราบไหมฮะว่าถ้าหมอจริงๆไปตรวจโดยเอาแค่ข้อมูลเท่านี้นะ เนี่ยเอาแค่ฟังการเต้นหัวใจชีพจร เรียกว่า vital sign แล้วกันนะเรียกว่าวัดความดันวัดไข้อะไรต่างๆให้ทายว่าหมอปกติเนี่ยสามารถวินิจฉัยโรคถูกกี่เปอร์เซ็นต์ เฉลี่ย รู้ไหมครับ
40 40ครับอาจารย์เดา
น้อยกว่านั้นครับอาจารย์
น้อยกว่า
น้อยกว่าครับ
ผมตอบแล้ว
ประมาณ 30-35% ครับอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์ครับผมตอบ เซอร์ไพรส์นะครับจริงๆผมได้ยินครั้งแรกผมก็ตกใจเนื่องจากนี้ครับ เนื่องจากคอนเซปต์ของ IBM Watson คืออะไร ตัว AI หรือตัว Database มาเนี่ยมันอ่าน paper ทางด้านวิชาการทางด้านโรคต่างๆเนี่ยมาเป็นล้านๆฉบับนะครับ มันอ่านไปล้านฉบับมันก็จะรู้เลยว่าอ๋อชีพจรมาแบบนี้หายใจแบบนี้ความดันแบบนี้มีไข้ไม่มีไข้เนี่ยมันสามารถวินิจฉัยได้ถูกมากกว่าหมอ แต่ส่วนใหญ่หมอที่ดีนะครับหรือหมอที่วินิจฉัยถูกต้องนะครับก็คือหมอที่ต้องถามรายละเอียดเยอะเช่นคุณเป็นไข้มากี่วันก่อนหน้านั้นทำอะไรมาคือถ้าหมอที่ซักประวัติเยอะก็จะให้ยาได้ถูก นะครับ ไอเดียคือถ้าหมอซักประวัติเยอะเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสถูกเยอะแต่ว่าพอดีอันเนี้ยเขาไม่ให้หมอซักประวัติเลยให้แค่นี้แล้วให้หมอบอกว่าเขาเป็นอะไร ขณะที่ AI เนี่ยหรือ IBM Watson เนี่ยมันทำได้ดีกว่าเยอะ เนื่องจากว่ามันอ่าน paper มาเยอะถูกไหมฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเราเข้าใจโลกของศาสตร์ทางการแพทย์เนี่ย หมอทั่วไปจบแล้วเนี่ยก็ต้องมาเรียนต่อเฉพาะทาง สังเกตว่าสมมติคนสูงอายุนะมีหลายโรคนะเราไปหาหมอคนนี้ปุ๊บหมอเจ้าของไข้เนี่ยเขาก็ต้องส่งไปเฉพาะทางถูกไหมเดี๋ยวหัวใจปอดตับไตไส้พุงอะไรว่าไปนะฮะ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมหมอต้องมีเฉพาะทาง มันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งหรอกสามารถเรียนรู้ทุกอย่างในโลกได้ ถูกไหมครับ มันมีข้อจำกัดของความเป็นมนุษย์ ขณะที่ machine มันไม่เป็นไรนี่ คุณเอาฮาร์ดดิสก์ให้มันเยอะๆเอาเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆนะครับ ให้มันอ่านเยอะๆมันจำแล้วมันประมวลผลได้นะครับ ซึ่งหลักการนี้นะครับ ก็จะลิงก์ไปถึงพวกอะไร พวกกลุ่มที่เรียกว่าเป็น นี่ขนาดนักวิเคราะห์นะ แต่โอเค ขอโทษยังไม่ไปอันนึงเอา healthcare ก่อนแล้วกัน healthcare เนี่ย หรือหมอเนี่ยจริงๆแล้ว เครื่องพวกนี้มีมาขายในเมืองไทยแล้วนะฮะ แต่ต่างประเทศไม่ต้องพูดถึงนะก็หลักๆก็พวกกลุ่มเยอรมัน อเมริกาอิสราเอลพวกนี้นะครับมีขายพวกนี้หลักๆมันไม่มีอะไรแค่ขาย database ของการวินิจฉัยโรคถูกไหมฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วคนยังไม่ได้ใช้อย่าง 100%เนื่องจากไม่สามารถรับ liability หรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ เช่น ถ้าบริษัทนั้นๆเขาเกิดวินิจฉัยผิดให้ยาผิดเกิดคนตายขึ้นมา หรือคนเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยโดนฟ้องหัวโตแน่นอน เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วก็ยังต้องขอลายเซ็นหมอไว้ได้300 บาท 500 บาท นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีแบบนี้ โดนนำไปใช้แล้วในกลุ่มประเทศเรียกว่า ยากจนประเทศที่หมอเข้าไปไม่ถึงนะฮะในกลุ่มแอฟริกา ในกลุ่มประเทศ ที่เขาขาดหมอนะฮะหรือประเทศอยู่ในภาวะสงครามนะครับ ซึ่งทำได้ดีเลยนะครับ จริงบ้านเราก็กำลังจะใช้สิ่งแบบนี้มาอยู่ใน ประเทศเรานะครับ มีบริษัทยักษ์ใหญ่ในประเทศเรากำลังทำตัวนี้อยู่นะครับ เพราะหลักการก็คือบ้านเราเนี่ยในกรุงเทพหรือหัวเมืองเนี่ยเรามีหมอเพียงพอ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงตำบลอำเภอที่ทุรกันดารอำเภอส่วนใหญ่ไม่ทุรกันดารส่วนใหญ่ตำบลนะ เราก็จะเอาเครื่องพวกนี้ไปไว้นะครับ แล้วก็ อาจจะรีโมทกลับมาหาหมอก็ได้ หรือว่า ให้เช็คเสร็จแล้วมีอะไรก็จะส่งอนามัยอำเภออะไรต่างๆไป ก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับ
ค่ะ
นี่ที่เป็น concept แบบนี้มันโดน apply ไปในธุรกิจอื่นๆเนี่ยอย่างเช่น เราจะเคยได้ยินพวกกลุ่มที่ว่านักกฎหมาย ก็จะโดนในนี้ไปด้วย เพราะนักกฎหมาย ถ้าเห็นนะถ้าใครอยู่ในกลุ่มนักกฎหมายจะรู้ว่าคนนี้จะเก่งคดีแพ่งคนนี้เก่งคดีอาญาคนนี้เก่ง เรื่องภาษีอะไรต่างๆใช่ไหมฮะแต่ว่าพวก AI พวกนี้เขาสามารถ อ่านได้ทุก ประมวลอาญา ประมวลรัษฎากรประมวลอะไรไม่รู้อ่ะประมวล เคสต่างๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดไม่ได้เป็นเคสที่พลิกแพลงหรือต้องคิดวิเคราะห์เยอะๆเนี่ยนะครับ เครื่องพวกนี้ทำงานได้ดีกว่านักกฎหมายซะอีกนะครับเพราะนักกฎหมายก็จะ โดน disrupt ไปด้วยนะครับด้วยเทคโนโลยีแบบนี้ แล้วบอกให้ว่าเครื่องพวกนี้ราคาถูกกว่าค่าทนายมหาศาล นะครับ ก็เรื่องพวกนี้มันเริ่มเข้ามาในชีวิตจริงเราอะนะครับ ก็อยากให้เห็นภาพว่า วันนี้เนี่ย จริงๆก็เห็นอะตรงนี้ Data สำคัญ การคิดวิเคราะห์สำคัญถูกไหมครับ จะเห็นเลยผมเขียนในสไลด์ผมแต่ละอันนะเดี๋ยวถ้าเกิดไปดูมันจะมี Big Data Analysis อยู่สังเกตดูนะครับทุกอันเลยต้องมี collect data Big Data Analysis นะครับ เรื่องของไฟฟ้าแล้วกันนะอันนี้เรื่องของไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วไฟฟ้าเนี่ยก็จะโดน disrupt วิธีการผลิตทุกวันนี้ก็จะโดน disrupt ไม่ช้าก็เร็วนะครับอย่างบ้านเราวันนี้ก็คือเราผลิตไฟฟ้าแล้วก็ส่งให้ตามบ้านถูกไหมครับส่งให้อุตสาหกรรมส่งให้บ้านว่ากันไป นะครับแต่ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นโซล่ามามากขึ้นลมมามากขึ้นหรือเขื่อนมามากขึ้น ซึ่งข้อดีมันคืออะไรข้อดีคือ มันไม่สร้างมลพิษ นะครับแต่มันมีข้อเสียนะจริงๆมันมีข้อดีและมีข้อเสียด้วยข้อเสียมันก็คือว่า เราไม่สามารถสั่งให้มีลมมีแดดได้ตามใจที่เราต้องการแดดจริงๆได้นะแดดเราก็รู้ว่ากลางวันแต่กลางคืนเราเอาไฟที่ไหนใช้ถูกไหมครับ เพราะนั้นเมื่อกี้นี้พอดีก่อนนะพอดีผมพูดถึงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามราคาแบต ถูกลงหรือถ้าเกิดวันนี้ค่าไฟเราประมาณ8บาท9บาทต่อ unit นะวันนี้เราจ่าย3บาทกว่าเนาะสมมติว่า8บาท9บาทต่อ unit เนี่ยสามารถแบตเตอรี่สบายมากเลยด้วยต้นทุนแบตเตอรี่ปัจจุบันนะครับ ก็คือเอาแดดเอาลมมาตั้งกันเลยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มาเสริมนะครับ ต้นทุนมันแพงแต่ข้อดีในระยะยาวเราก็จะเห็นว่า เรา ทำได้เองเยอะแล้วก็เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปสร้างโรงไฟฟ้าใหญ่ตามที่ต่างๆสามารถสร้างได้ทุกที่ที่พร้อมใช่ไหมครับแต่ยังไม่ถึงระยะว่าการยังไม่ใช่5ปี10ปีเนี่ยนะ กว่าเราจะเห็นแบตเตอรี่ราคามันลงมานะครับแล้วก็ เรื่องของระบบสายส่งของเราเนี่ย โทษทีอันนี้จะแบบเทคนิคมากไปนิดนึงจริงๆแล้วหลักการก็คือสายส่งเรามันไปทางเดียว มันส่งเข้าบ้านเราอย่างเดียวสมมติบ้านเราเนี่ยตั้งโซล่าอยู่บนหลังคาบ้าน มันจะส่งกลับออกมามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะครับในแง่ของเทคนิคนะก็คือไม่ว่าเป็นต้องเปลี่ยนเป็น smart meter ต้องเป็นเรียกว่าอะไรนะเป็นว่า smart grid นะครับหรือไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าความดันค่าความถี่นะครับที่ต้องดูแลกันเพราะนั้นเนี่ยแต่เป็นไอเดียที่เราเห็นว่า ในอนาคตอันใกล้เนี่ยนะครับ เราไม่ได้ส่งไฟมาให้ใช้ธรรมดาเราจะมีการเช็คเลยว่าวันนี้ตอนนี้ต้องความต้องการไฟเท่าไหร่แล้วมีการพยากรณ์เอาไว้แล้วก็ใช้ renewable เนี่ยเข้าไปเติมเต็ม เพราะสุดท้ายแล้วมันน่าจะดีกับ โลกนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันเราก็ต้องซื้อนะฮะโอเค เรามีก๊าซธรรมชาติตัวเองนะฮะแต่ว่าอนาคตอันใกล้มันก็จะหมดพอหมดปุ๊บเราก็ต้องนำเข้าอีกเราก็จะขาดดุลอีกถูกไหมครับเพราะนั้นเราก็พยายามจะผลิตอะไรที่เอง นะครับแล้วทำให้มันยั่งยืนนะครับอาจจะเกิดที่โรงไฟฟ้าชุมชนมั่งอะไรมั่งเริ่มทำจากส่วนเล็กๆย่อยๆนะครับเพราะเรา predictive หรือเรียกว่า พยากรณ์ได้ง่ายนะครับพยากรณ์อย่างกรุงเทพเนี่ยยากนะครับเพราะว่า ครัวเรือนมันเยอะนะครับ และการใช้ไฟของเราอ่ะในคนกรุงเทพเนี่ยเรา vary แล้วก็ใช้กันเยอะนะครับ นี่ก็เป็นอีก disruptive อันหนึ่งที่เราจะเห็นในอนาคตอันใกล้นะครับ ก็เป็นภาพรวมๆอันนี้จะดูเทคนิคไปหน่อยหนึ่งนะ แต่ว่าจะทำให้เห็นว่า เรื่องราวเหล่านี้มันเข้ามาเกี่ยวกับตัวเรานะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้มันก็คืออะไรทุกอย่างมันใช้เรามาพูดถึงอินเทอร์เน็ตถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตเราต้องใช้ Data ใช่ไหมจะเห็น Data ต้องวิ่งรอบเลยเนื่องจากว่าอะไรเราต้องมีการคาดการณ์ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งการ farming นะครับ เกษตรกรเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับเราไม่ได้แบบรอฟ้ารอฝนอย่างเดียว เราก็ต้องรู้เลยว่า เดี๋ยวนี้มันมีแอปสารพัดเลยนะ คุณอยากปลูกกุหลาบนะ คุณต้องบอกมันจะบอกเลยนะความชื้นเท่าไหร่ ใช้ให้น้ำยังไง นะครับ หรือในแง่ของ ใช้โดรนใช้โซล่าช่วยสูบน้ำนะครับ ตั้งทุกอย่างอัตโนมัตินะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้ไฟส่อง สิ่งนี้มันช่วยอะไรเรา มันช่วยให้ productivity ดีขึ้น เราสามารถควบคุม เรื่องของแมลงเรื่องของการเติบโตเรื่องของต้นทุน ได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเรามีข้อมูลนะฮะเห็นไหมทุกอย่างกลับมาเรื่อง Data ก็เลยจะไปเร็วๆทุกอย่างทุกวันนี้เซ็นเซอร์ที่เห็นอยู่บนนี้นะฮะมันถูกมากนะครับ ที่ผมให้เห็นอันนี้อัน300 บาท200-300 บาทนะครับ จริงๆแล้วในภาพใหญ่ๆเนี่ยถ้าเราทำเป็น farming อ่ะจริงๆเราไม่ต้องปักแต่ละต้นหรอกเราเอาภาพใหญ่ๆปักอยู่สุ่มบางกระถางเราก็สามารถรู้ผลขึ้นบนแอปมือถือเราได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดสเปรย์ฉีดน้ำได้อะไรเงี้ยนะฮะนี่ยกตัวอย่างนี่ในบ้านผมจริงๆบ้านผมก็ทำประมาณนี้นะบ้านผมสามารถจะกดสเปรย์ฉีดน้ำแบบเป็นอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะก็คือเป็นคนขี้เกียจไงขี้เกียจไปรดน้ำเองทุกวันนะครับ เราก็จะมีพวกนี้เซ็นเซอร์ตั้งไว้ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันถูกมากนะครับจริงแล้ววันนี้ไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวนะเพียงแต่ว่าอยากให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะ disrupt วิธีคิดหรือว่า ถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ เราจะเห็นภาพว่ามัน มีโอกาสมากมายเลยนะครับเพราะบ้านเราเนี่ยในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยเรายังห่างไกลกับสิ่งเหล่านี้ แล้วต้นทุนมันไม่ได้แพงนะครับ คนอาจจะเยอะต้นแพงในต้นทุนมัน ถูกมากนะครับ เมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราจะได้นะครับ เรื่องของ ต่อไปที่ disrupt ก็คือ security เราใช้รปภน้อยลง นะครับเราจะใช้คนทำงานน้อยลงนะครับ ชีวิตอันนี้ผมพูดถึงชีวิตจริงทำหมดแล้วนะพวกนี้ ผมไม่ต้องพูดถึงไอ้เซ็นเซอร์ที่บ้านระบบการขโมยนะ ผมพูดถึงไปไกลกันนั้นว่า เราเรียกว่าเราใช้กล้องนะครับ แล้วเป็นเรียกว่า cognitive engineering หรือว่าการ Face ID เหมือน Face ID ที่เราใช้ iPhone เราเนาะ หลักการเดียวกันเลยครับ เราสามารถที่จะกล้องเนี่ยแล้วมันจะสามารถบอกเลยว่าคนคนนี้คือใคร ถ้าคนคนนี้ไม่อยู่ใน list ของชื่อนามสกุลของคนในหมู่บ้านเราลุงอุตสาหกรรมแซงมันต้องเป็นคนคนนอกแล้ว จะดีจะร้ายยังไงเนี่ยมันสามารถ detect ถึงอารมณ์เลยนะครับ ชีวิตจริงๆแล้วเขาใช้ถึงขนาดนั้นจริงๆนะเขาสามารถ detect ได้ว่าอารมณ์ของคนคนนี้เกรี้ยวกราดหรือเป็นยังไงเขาสามารถที่จะ spot บนใบหน้าคิ้วตาต่างๆนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ระบบรักษาความปลอดภัยก็จะเปลี่ยนไปนะครับหรือแม้กระทั่งของ พวกนี้มันพวกกล้องเนี่ยมันทำงานได้หลายแบบนอกจากเป็นเซ็นเซอร์เรื่องใบหน้าแล้วนะมันก็สามารถดูการจราจรก็ได้สมมติการจราจรในนิคมอุตสาหกรรมเรานะครับอันนี้ผมชีวิตจริงในประเทศไทยนะครับผมไม่ได้พูดถึงแบบว่าโลกอนาคตเลยนะครับสิ่งเหล่านี้มัน disrupt อะไร disrupt คน disrupt ช่าง แม้กระทั่งการสูบน้ำสมัยก่อนคุณรู้ไหมว่าเวลาฝนตกเนี่ยตามหมู่บ้านตามนิคม ต้องเอาช่างไฟฟ้าช่างกลเนี่ยหรือรปภ.ก็ตามมานั่งดูระดับน้ำถูกไหมฮะชีวิตจริงเดี๋ยวนี้คืออะไรครับกล้องครับ กล้องเมื่อถึงจุดหนึ่งเซนเซอร์เดี๋ยวนี้เราเป็นพูดถึงหลักร้อย ไม่คุณหลักพันด้วย นะ control ง่ายๆมันก็สามารถบอกโอเคเมื่อระดับน้ำถึงต้องเปิดปั๊ม นะครับนี่เป็นชีวิตจริงในนิคมเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสื่อสารอยู่ตรงไหนก็ดูได้ นะครับคือสมัยก่อนเราดูแค่ดูจากเรื่อง security แต่ตอนนี้ดูและ control ด้วย นะครับ หรือถ้าจะเก่งกว่านั้นเนี่ยมันโหมีการเปิดปิดม่านเพื่อ energy saver อะไรต่างๆนะครับมันก็มีหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นอีกหนึ่ง disruptive ซึ่งจะเห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเนี่ย จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นคนต้องพยายามต้อง advance ทำอย่างอื่นนะครับ ต่อไปเรื่องของ additive manufacturing ชื่อนี้อาจจะไม่คุ้นเคยสำหรับทุกคนแต่ว่าถ้าบอกว่า 3D printing ทุกคนจะคุ้นเคยถูกไหมครับ ทุกคนจะรู้จัก 3D printing ว่าอ๋อก็เอาเม็ดเอาพลาสติกมาฉีดนะฉีดออกมา มันเย็นปุ๊บมันก็แข็งตัวนะครับแล้วเราก็ทำใส่ซอฟต์แวร์โปรแกรมโหลดเข้าไปปุ๊บอยากพิมพ์อะไรก็ทำได้นะฮะ ทีนี้จริงๆคำว่า additive manufacturing เนี่ยมันก็คือชื่อบอก additive คือการ add ก็คือการเติม นะครับมันเป็นวิธีการผลิต part ใหม่ๆนะครับวันนี้เรื่องนี้ มันฮิตหลักๆ2เรื่องใหญ่ๆนะครับเรื่องแรกก็คือเราสามารถผลิต part อะไรก็ได้ นะครับในโลกนี้ส่วนใหญ่ 3D printing เรารู้จักจะใช้พลาสติกถูกไหมครับ แต่อันนี้เรากำลังพูดถึงโลหะนะครับหลักการทำยังไงหลักการตัวนี้ มีรูปไหมไม่มี หลักการก็คือผมเอา part ไหนยากๆเอา part ตรงหน้าเลยก็ได้ครับpart ตรงหน้าเนี้ยถามว่า part หน้าตาแบบนี้ คุณจะผลิตมันได้ยังไง ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้ additive นะครับการที่เราไม่สามารถถ้าพลาสติกเราทำโมทำแบบได้เนาะกับโลหะเนี่ยมันทำได้ นะครับจะเห็นว่าเนี่ยนี่เครื่องบินนะครับนี่เครื่อง turbine นะครับจริงๆแล้วมันต้องมีอย่างอื่นแบบทำอะไรก็ได้แหละจริงแล้วหน้าตาอะไรก็ตามที่มันยากๆนะครับหลักการคืออะไรเราก็ใช้ 3D scan เข้าไปนะครับเวลาผลิตทำยังไง เราเห็นไอ้ชิ้นโลหะพวกนี้นะครับเป็นโลหะนะเราก็รู้ละโลหะมันทำจากอะไรจากโครเมียม iron อะไรก็ตามนะฮะ เราเอาโลหะพวกนี้ไปทำให้มันเป็นผงเหลือแค่50ไมครอน คำว่า50ไมครอนคืออะไรก็คิดว่าเส้นผมเราอะครับแต่ว่าเป็นผงนะไม่ได้เป็นเส้นนะเป็นผงเป็นเม็ดๆเนี่ย นะครับหลักการก็คือ หลักการก็คือ หน้าตาเครื่องทำไมผมหน้าตาเครื่องอยู่นี่ซ้ายล่างนะครับ เครื่องก็หน้าตาเหมือนเครื่อง CNC หรือเครื่องกลึงธรรมดา นี่จะ disrupt พวกอะไรโรงกลึงนะครับ โรงกลึงโรง ทำชิ้นส่วนต่างๆ เพราะมันสามารถที่จะ สมมติเรามีชิ้นส่วนชิ้นนี้อยู่นะครับโรงกลึงทำไม่ได้นะครับทีนี้ หลักการก็คือมันก็จะค่อยๆปล่อย grain 50 ไมครอนลงไป นะครับ ชั้นแรกนะ50 ไมครอนมันบางมากนะครับ เสร็จปุ๊บ สมมติเราทำรูปตั้งขึ้นมาใช่ไหมตั้งบางส่วนเราก็โปรยชั้นที่2ลงไปนะครับ มันก็เชื่อมด้วยเลเซอร์ เฉพาะตำแหน่งที่มันจะต้องการให้มันขึ้นสูง นะครับ แล้วที่เหลือไม่ใช่มันก็ปาดออก แล้วก็โปรยใหม่ แล้วมันก็เชื่อมใหม่ในตำแหน่งจนกระทั่งมันขึ้นรูปขึ้นมานะครับ สมมติชิ้นงานชิ้นหนึ่งใช้เวลาทำสัก6ชั่วโมง8ชั่วโมงเสร็จ นะครับ ซึ่งชิ้นงานเหล่านี้ ในโลกปัจจุบันเนี่ย area ใหญ่ ๆ ที่ทำก็คือชิ้นงานที่ มีความสลับซับซ้อน นะครับ ส่วนใหญ่สลับซับซ้อนก็คือพวกหัวฉีดในเครื่องบินนะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพ มันจะ เพิ่มของการเผาไหม้ต่างๆนะครับ ตัวหัวฉีดมันจะต้องเป็นเหมือนมีหลายห้องมีหลายเทคนิคนะครับ มันไม่มีวิธีอื่นในการผลิตนอกจากแบบนี้นะครับ เครื่องบินเรานั่งกัน ทั้งโลกนี้นะครับ จริงๆแล้วอยู่มีเครื่องมีใช้ชิ้นงานที่ผ่านคำว่า additive manufacturing เนี่ย มาเยอะ มาอย่างน้อยต้องประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็คือ proven ละนะครับ นั่นเป็น area หนึ่งก็คือเราคิดถึงชิ้นงานอะไรก็ได้ในโลกนี้ครับ เราสามารถผลิตได้หมดตราบใดที่มันคุ้มทุนนะครับ ผลิต part บางทีเนี่ย และข้อดีมันคือมันต้องเป็นพวกไม่ใช่ mass นะครับต้องการความรวดเร็ว คุณแค่เอาแบบสแกนปุ๊บ คุณก็ส่งมันปริ้นเลยนะครับ โดยใช้หลักการนี้นะครับ เครื่องที่เห็นเนี่ยนะครับ ตู้ซ้ายมือที่เห็นเนี่ยคือตู้หนึ่งประมาณสัก 30 ล้านบาทโดยประมาณประมาณล้านเหรียญโดยประมาณนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีมี patent มาสัก 15 ปีได้ละนะครับ หลาย ๆ บริษัทก็นำเอาไปใช้ในการผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ทีนี้ เรื่อง additive เมื่อกี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับโลจิสติกเรานะครับ จริงๆมี 4 บริษัทหลักๆที่ทำงานในชีวิตจริงแล้วนะครับ โดยเอาไอ้ concept เนี้ยนะฮะก็คือเอาไอ้ตู้แบบนี้แหละ ถูกไหม นะครับ ไปไว้ตามที่ต่างๆนะครับ บางบริษัทในนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น spare part 3D เนี่ยนะครับ น่าจะหรือว่า fast radius fast radius ครับรู้สึกบริษัทเนี้ยจะทำงานกับ UPS นั่นคือบริษัทพวกนี้มันเป็นบริษัท ทำพวก part พิเศษนะครับ หรือว่า part ที่ต้องการความรวดเร็วในการส่ง มันก็ไป co กับบริษัท แล้วก็บอกว่าเฮ้ยเอางี้ you ซื้อเครื่องฉันไปเลยนะครับ บางอันเนี่ยบอกโอเค ซื้อเครื่องไว้ในเรือเลย นะครับ หรือไว้ในเครื่องเลยก็ได้ แล้วขณะที่เครื่องบินไปจากตรงหนึ่งไปตรงหนึ่งก็ปริ้นมาเลย นะครับ ไว้สำหรับ emergency เนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถส่งได้เลยลดเวลา นะครับ แน่นอน part เหล่านี้ไม่ใช่เป็น part ที่เป็น mass แต่เป็น part ที่เรียกว่าอาจจะต้องใช้รีบเร่งนะครับ มันเป็น niche market มากเลย แต่ว่า demand เรียกว่า margin มหาศาล นะครับนั่นเป็นเทคนิคที่เขาใช้คือขณะขนส่งเนี่ยปริ้นไปด้วยเลยนะครับ ก็คือคุณเอาตู้แค่นี้วางไว้ในตู้คอนเทนเนอร์นะแล้วคุณก็ไปสั่ง เครน steel เบอร์ต่างๆเนี่ยคุณสั่งได้ตามเบอร์ที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ไปทำนะครับหลักการเนี่ยคือนี่คือ disrupt อันใหม่ๆ ที่จะเกี่ยวกับการผลิตนะครับ ยุคพวกเราจะเห็นยุคพ่อแม่จะเห็นเครื่องกลึงเนาะใช่ไหมโรงกลึง รุ่นใหม่ต่อมาเป็น CNC ใช่ไหมครับ เก่งขึ้นมาหน่อยเพราะว่าใช้ซอฟต์แวร์โหลดปุ๊บนะปิดตู้มันก็ค่อยทำทีละ dimension ของมันนะครับ อันนี้มาใหม่เลยเป็น 3D โหลดเข้าไป ไม่ต้องเป็นชิ้นงานเป็นก้อนไปกลึงนะ มันเป็นผงเลยแล้วโรยแล้วเชื่อมด้วยเป็นเลเซอร์แต่ละ layer จนได้ชิ้นงานนะครับ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ อาจารย์ปกติเรามีเบรกไหมครับ ปกติชั่วโมง
แล้วแต่อาจารย์ครับ แล้วแต่อาจารย์ครับ
อ๋ อจริงๆเราก็ชิวๆคุยไปเรื่อยๆนะใครเบรกก็ลุกได้
ใช่ใช่ใช่
work from home โอเคได้งั้นผมก็ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ครับใค ร ครับใครเบรกก็ไปปิดหน้ากล้องแล้วก็เดินออกไปครับจะได้ไม่เห็นก้นนะครับอาจารย์
ได้ ครับผมก็คือวันนี้ผมเลยบอกว่า list สัก10 15อันดับแรกที่มีความเสี่ยงนะที่จะโดน replace โดย robot อะไรต่างๆนะฮะ เราเห็นอยู่แล้วนะผมอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงพวกแบงค์นะอันนี้แบบเรารู้แล้วมันเป็นเรื่องเก่าแล้วผมเลยไม่อยากมาพูดพวก bank teller หรือพนักงานหน้าแบงค์ใช่ไหมสารพัดเครื่องเลยนะ ATM CDM ทุกอย่างอะถูกไหม คุณทำอะไรผ่านเครื่องเดี๋ยวนี้ยิ่งกว่านั้นอีกคุณเปิดแอปขึ้นมาปุ้งเนี่ยโอ้โหทำอะไรก็ได้ถูกไหม อาจจะต้องเหลือยังต้องเหลือพวกไว้ยังเข้าเช็คอยู่บ้างนะจริงๆแล้วเนี่ย ที่เหลือธุรกรรมทางการแบงค์ทางแบงค์เนี่ยน้อยลงเยอะเพราะนั้น พนักงานหน้าแบงค์เนี่ยเหนื่อยแล้วนะครับ กลุ่มของเสมียนทั่วๆไปกลุ่มอะไรก็ตามที่ใช้แรงงานโดยไม่มีคิดวิเคราะห์เนี่ยเหนื่อยหมดนะครับ แม้กระทั่ง retail แม้กระทั่ง อะไรนะแม้กระทั่ง แคชเชียร์ที่เคาน์เตอร์ในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยก็จะโดน disrupt ถ้าถึงจุดที่ ค่าแรงมันแพงนะครับแล้ว machine มันถูก นะครับหลายๆประเทศเขาใช้แล้วประเภทคุณไปช้อปปิ้งมาเลยนะผมยังไม่ได้พูดถึงแบบ RFID แบบเดินผ่านนะน่าจะอันนั้นยังแพงอยู่เนาะ ผมเอาแค่ เอาของใส่ตะกร้าเนาะ เอาไปวางเนี่ย วางเฉยๆนะครับไม่ต้องหยิบสแกนด้วยนะจริงๆทุกวันนี้หลายๆที่ก็คือให้สแกนเองได้นะครับอย่าง Walmart เยอะแล้ว อันนี้มันเด็ดกว่านั้นก็คือช็อตใหม่ก็คือมาวางเลยวางทั้งตะกร้านี่แหละครับวางปุ๊บนะ มันคำนวณเสร็จจับใส่ถุงจ่ายเงินเลย นะครับแล้วมีเยอะแล้วด้วยนะครับมี ค่อนข้างที่จะทำ ใน store ค่อนข้างเยอะนะครับผมยกตัวอย่างที่ไหนเยอะๆวอลมาร์ทบางที่ทำแล้วนะครับ ที่ไหนอ๋อ Uniqlo ทำแล้วครับ Uniqlo นี่ทำแล้วเกือบทุกสาขาเลยในนี้ในญี่ปุ่นนะในต่างประเทศในญี่ปุ่นเกาหลีแต่ว่าในไทยเนี่ยยังไม่ได้ทำเนื่องจากว่า ค่าแรงเรายังถูก นะครับต่างประเทศเดินไปไม่ต้องมีแคชเชียร์นะครับคือคุณช็อปเสร็จวางตะกร้าปุ้งเข้าไปมีของใน10ชิ้นมาสแกนเสร็จเลย นะคุณรูดบัตรอ่ะถ้าเกิดไม่รูดบัตรคุณจะแบบพร้อมเพย์คุณจะฟินเทคด้วยแอปออนไลน์เนี่ยคุณเดินออกมาเลยนะง่ายมากเลยตรงไปตรงมาแค่นั้นเองนะครับ เมื่อกี้ taxi driver เนาะเมื่อกี้บอกแล้วถ้าเกิดคุณมี self driving เมื่อไหร่ก็จบเนาะSecurity ที่ผมก็พูดถึงใช่ไหมครับพวกกล้องอะไรต่างๆมันเก่งกว่ายามสิเพราะบางทียามเนี่ยบางทีมันกลายเป็นเกลือเป็นหนอนเองเนาะ ไปไว้ใจไม่ได้สิเนาะ พวก security guard เนี่ยกลายเป็นว่าเราใช้กล้องคิดวิเคราะห์ซับซ้อนกว่านั้นนะครับทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ เรื่องของ fast food ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับเรื่องของ cloud kitchen bartender เดี๋ยวนี้เครื่องทำได้ง่ายได้นะครับ เพราะฉะนั้น job พวกที่แม้กระทั่ง lawyer นะเห็นผมแค่เขียนlawyer อะไร job อะไรก็ตามที่ต้องคิดวิเคราะห์ นะครับก็จะค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับในการที่จะ โดน disrupt โดย robot ได้นะครับ มีคำถามไหมครับนี่ยังดีไม่มี supply chain ในนี้ นะครับอ๋อเมื่อกี้นี่อ่ะเนี่ยอันนี้รูปอันนี้คือ business ใหม่ๆ business ที่จะ disrupt ใหม่ๆที่จะมา disrupt อันเก่าๆนะครับเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ additive เนี่ยรูปเนี้ย ถามจริงว่าคุณจะผลิตด้วยอะไร เทคโนโลยีผลิตไม่ได้ครับถ้าไม่ใช้ additive additive ก็คือคุณก็โปรย grain บางๆ50ไมครอนอ่ะความหนายิ่งกว่าเส้นผมแล้วเนี่ย โปรยไปเชื่อมโปรยไปเชื่อมกว่าจะได้ชิ้นงานหนาขนาดนี้หนาขนาดสักประมาณ 6-7 นิ้วเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนะโดยประมาณนะครับใกล้เคียง นะครับคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ดีไซน์อะไรก็ได้แล้วมันก็แค่สแกนเขียนแบบอ่ะคือชีวิตจริงมันคืออะไรเรามีแกน x แกน y แกน z นะ สามมิติอ่ะนะคุณก็กำหนด coordinate แค่นั้นเองคุณก็สามารถที่จะดีไซน์แล้วก็อัปโหลดเข้าไปให้เครื่องมันปริ้นได้นะครับเนี่ยเรียกว่า additive manufacturing ครับอันซ้ายบนนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของกลุ่ม advanced material นะครับพวกนี้มา disrupt อะไรใหม่ๆคุณจะเห็นเราเริ่มเห็นแล้ว fiber carbon fiber หรือการผสม material ใหม่ๆนะครับมันก็จะมา disrupt เรื่องของ กลุ่มของ renewable เรื่องของแน่นอน Internet of Things ไม่ต้องห่วงนะครับ กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่เทคโนโลยีใหม่ๆที่มันจะมาทดแทนตัวเก่าๆไป นะครับผมเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ เพราะนั้นนี่เป็น เรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราคงจะต้องเริ่มศึกษาแล้วมันก็จะเริ่มเข้ามาเกี่ยวพันกับชีวิตเรามากขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดในมุม supply chain ผมมั่นใจมากว่า Internet of Things เนี่ยน่าจะใกล้ตัวมากสุดแต่จริงๆทุกอย่างมันเป็น supply chain นะครับทุก product แหละนะ